นี่ค่ะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ที่ Oeschinen นะคะ ยอดเขา Oeschinen กำลังจะเดินไปที่ Oeschinensee นะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ระหว่างเดินไปที่ทะเลสาบนะคะ เราก็จะเห็นวิว แบบนี้เลย ยาวๆไป เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทะเลสาบ Oeschinensee นี่ค่ะ ทะเลสาบเริ่มเป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดเท่าไหร่เนาะ เราสามารถลงไปเดินที่ทะเลสาบด้านล่างได้นะคะ เพราะว่า ริมด้านเนี้ยมัน แข็งพอสมควร นี่ค่ะ snowflake มากเลยอ่ะ ดูสิ นี่ค่ะ ทะเลสาบ Oeschinensee เป็นน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะ นี่ ให้ดูเลย